ສະບາຍດີ ຄລິບນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງຄອບຄົວ Mea Sivilayphone ຄລິບນີ້ຊິພາມາເຮັດ ຍໍາໂຕ່ງแบบลาวๆ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดและเครื่องประกอบนำกันเลย ซี้นหมูสดๆ สี่ร้อยกรัม เกลือสองบ่วงแกง น้ำปลาสองบ่วงแกง น้ำตาลสามบ่วงแกง กะปิ ผงชูรส หัวกระเทียมและหมากเผ็ด หมากนาว ที่ขาดบ่ได้ก็มีผัก มีหมากถั่ว มีหมากแข้ง มีมะเขือตัดเป็นตอน ผักบัวละพา ก่อนอื่นหมดแม่นนำซี้นมาซอย เป็นตอนบางๆ แต่ว่าผู้ใดมักตอนใหญ่ก็สามารถเอาตามใจมักเลยเนาะ ซอยไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมาเบิ่งนำกันอีกเด้อ ซอยซี้นหมูสำเร็จแล้ว เราจะมาค้างหม้อคั่วเนาะ เราสิคั่วหรือว่าผู้ใดมักลวกก็ได้เด้อ อันนี้เราจะคั่วเอา ค้างหม้อ หม้อฟดๆแล้วก็เราจะเอาซี้นลงใส่ คนๆให้น้ำมันท่วม อาจจะบ่ได้ใส่หลายปานใดเนาะ คนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นแม่นเอาเกลือใส่เล็กน้อย ແລ້ວກໍຄົນຄືເກົ່າ ອັນນີ້ແມ່ນແປ້ງນົວກໍໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫຼືວ່າບໍ່ຢາກໃສ່ກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ້າ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄປປຸງໃສ່ນ້ຳ ນ້ຳແຈ່ວຢູ່ແລ້ວ ຄົນໃຫ້ຊີ້ນສຸກສະເໝີກັນ ຖ້າຜູ້ໃດມັກສຳລາກໍສາມາດໃສ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ເນາະ ເມື່ອຊີ້ນສຸກແລ້ວ ເຮົາຈະຕັກໃສ່ ໃສ່ກະເຕາະໄວ້ ຫຼືວ່າໃສ່ຈານກໍໄດ້ ຕັກໄວ້ກ່ອນ ສຳລັບນ້ຳມັນຂົ້ວນະແມ່ນບໍ່ໃຫ້ຖິ້ມເດີ້ ເຮົາຈະໄປເຮັດນ້ຳມັນ ນ້ຳແຈ່ວເດີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນເຮົາຈະມານຳເອົາໝາກເຜັດກັບຫົວຜັກທຽມມາຕຳ ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນ ໝາກເຜັດນະສາມາດເພີ່ມໄດ້ເດີ້ ຜູ້ໃດມັກເຜັດກໍຈະໃສ່ ອັນນີ້ບໍ່ມັກເຜັດປານໃດກໍໃສ່ປະມານຫົກເຈັດໜ່ວຍ ຕຳໃຫ້ແຫຼກ ຕຳແຫຼກແລ້ວ ເມື່ອຕຳແຫຼກແລ້ວ ເຮົາຈະມາປຸງລົດນຳກັນເລີຍ ໃສ່ແປ້ງນົວໜຶ່ງບ່ວງກາເຟ ໃສ່ເກືອໜຶ່ງບ່ວງກາເຟ ຕາມດ້ວຍນ້ຳຕານສາມບ່ວງແກງ ຫຼັງຈາກນັ້ນແມ່ນຕຳ ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນອີກ ແລ້ວເອົາກະປິໃສ່ໜຶ່ງບ່ວງ ໜຶ່ງບ່ວງແກງເດີ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດມັກອັນນົວເຄັມໆ ເຮົາກໍຈະໃສ່ກະປິປະມານສອງບ່ວງກໍໄດ້ ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວມາໃສ່ໝາກນາວ ຄວາມສົ້ມນະສາມາດປັບໄດ້ເດີ້ ຜູ້ໃດມັກສົ້ມກໍຈະໃສ່ໝາກນາວຈັກສອງໜ່ວຍກໍໄດ້ ສອງສາມໜ່ວຍກໍໄດ້ ທີ່ຈິງນະເຮັດຍໍາໂຕ່ງນະມັນຈະເນັ້ນຢູ່ໃນສາມລົດເນາະ ມີ ມີສົ້ມ ຫວານ ແລ້ວກໍເຜັດ ມັນຈຶ່ງແຊບ ສາມລົດເນາະ ມັນຈຶ່ງແຊບ ແລ້ວກໍຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນ หลังจากนั้นแม่นเอาน้ำคั่วซี้นน่ะมาใส่ประมาณถ้วยหนึ่งเด้อ คนๆให้เข้ากันอีก แล้วมาถอกใส่ชามบ่อนเราสิปรุงเลย
Wow.
เอาซี้นถอกใส่ชามเลย ซี้นคั่ว ตามด้วยหมากแข้ง หมากเขือ หมากถั่ว น้อยหลายน่ะตาม ตามมักเด้อ แล้วมาโรยหน้าด้วยผักบัวลพา คนให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง แล้วชิมเบิ่งเด้อ ชิมเบิ่งว่าจางบ่แล้วเราก็เติมใส่ อันนี้ชิมเบิ่งแล้วจาง เราจะใส่น้ำปลาประมาณบ่วงหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตักใส่จาน เป็นตาแซ่บแท้ๆ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายง่ายแต่ว่าแซ่บ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดี มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบใจ บ๊ายบาย.